เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแห่งวินเซอร์ได้เข้าพิธีราชาภิเษกเป็นกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่สามแห่งอังกฤษในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดและสิบเอ็ดเดือนหลังจากนั้นเอ็ดเวิร์ดกับฟิลิปปาก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกันในอาสนวิหารเซนต์ปีเตอร์แห่งยอร์กในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมของปีหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าคิดว่าฟิลิปปาจะได้ขึ้นมาชูคอเป็นราชินีสวยๆคุณคิดผิดค่ะ สองสามีภรรยาเอ็ดเวิร์ดและฟิลิปปาในเวลานั้นน่ะเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นอายุแค่ สิบสี่สิบห้า ขวบเพราะฉะนั้นพระนางอิซาเบลล่าแห่งฝรั่งเศสก็เลยทรงปกครองอังกฤษในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์โดยมีโรเจอร์มอร์ติเมอร์อยู่เคียงข้าง อิซาเบลล่าที่เพิ่งจะได้ลิ้มรสอำนาจในฐานะราชินียังไม่พร้อมที่จะแบ่งอำนาจนี้ให้กับลูกสะใภ้นะคะแม้แต่พิธีสวมมงกุฎราชินีพระนางก็ยังไม่ยอมจัดให้ฟิลิปป้าเลยค่ะ